ครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่า น้องพลอยเพชรจ้านะครับผม มาดูครับ วันนี้จะเป็นยังไงอีกครับผม เบิ่งครับแม่ๆ แต่ละมื้อครับของน้องเพชรจ้าครับ เด็กชอบผ้าครับ เด็กชอบผ้าปูที่นอนครับ <laughs> เมื่อย เล่นไปเล่นมาหลับจ่อยครับ ปุ๋ย หลับแล้วครับแม่ ผมเหนื่อยครับ ผมได้นอนที่นอนนุ่มๆ แล้ว ผมจะหลับแล้วครับผม แต่คุณแม่ที่ครับ <laughs> เที่ยวแต่สิกวน ไม่หลับครับ ไม่หลับนะครับ ว่าชอบสีเขียว ชอบสีนี้ ปึ๊บ อับ ชอบสีนี้ เบิ่งท่านอนครับ ท่านอนอันแสนสบายครับ ผมหลับแล้ว ไม่สนใจแล้วแม่ๆ ครับ ผมง่วงครับ แม่อย่ามาสะกิดหนูสิครับ หนูจะนอนครับ เรียบร้อยครับ ปุ๋ย ถือว่าเป็นการนอนกลางวันครับ ยังพอลือใส่มึงครับ สินอนโดนปานใด เป็นหยังเอียงข้าข้อเยอะ อะไรคะลูก ไม่น่าจะเป็นขี้ดินครับ เพราะว่ากินดินครับ ปุ๋ยแล้วทีนี้ อ้าว ผมหลับก่อนนะครับ คอยดูนะครับ จะหลับนานไหมครับผม เวลาผ่านไป 3 นาทีครับ <laughs> ดูแม่น้อยหน่าเขาเห็นอะไรครับ ดู ดู หูผึ่งเลยครับ หูผึ่งเลย เห็นอะไร เห็นอะไร ฮะ เห็นอิหยังลูก หูผึ่งเลย แล้วก็มาสะกิดลูก ลูกก็มืนตาจ้อย โอ้ เห็นพ่อลือห้อยมองครับ พ่อลือห้อยมองไว้ ห้อยตาข่ายไว้ครับ เลยตกใจครับ นึกว่าจะมีเหตุเพศภัยมาหาลูกหรือไง ฮะ ทำไมถึงไอลูก <laughs> กลืนน้ำลายเห็นแต่ลิ้นหน่อย นอนน้ำลายเหนื่อยแล้ว ปานคนแหละ อย่าถอยขาระวัง ย่างเป็นตาเหยียบลูกเลยครับ แม่น้อยหน่าก็ดี เพราะเพิ่นเป็นช้างที่ย่างบ่หยุดบ่หย่อนครับ อันนี้ก็เซาแล้วครับ ถือว่าเริ่มหายแล้วครับ ท้องบวก เริ่มหายดีแล้ว สะเดิดอีลูก สะเดิดดุ้ง เบิ่งท่านอนครับ นี่แม่ แต่ตีคือหยังนี่ครับ ท่านอน นี่นะครับ วัยเด็กนี่จั่งซี้ครับ ใหญ่ขึ้นจักหน่อยสิเป็นจั่งใดครับ ลูกชาย ตอนนี้ว่านอนสอนง่ายครับผม บอกง่ายครับ ถือว่า ชอบนอนที่นอนอย่างเดียว เอา เดี๋ยวได้กินลูก เดี๋ยวแม่หน่อยเอามาให้กินครับ เดี๋ยวแม่หน่อยเอามาให้กิน นั่น ย่างมา มาปลุกแต่ลูกเด้ ให้ลูกนอนบ่ได้ดอก โอ้ย เพราะว่าแม่เขาขาค่อมลูกไม่ได้นะครับ ผมก็เลยพยายามสะกิดสะกิดตื่น สะดุ้งอีกแล้ว ตกใจต้นสับปะรดแม่ดึงมา น่าจะถึง 10 นาทีอยู่ครับ นอน กินง่ายนอนง่ายครับ เลี้ยงง่ายครับ แม่นบ่ลูก หึ จักมื้อต่อๆ ไปสิเป็นจั่งใดครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ จั่งซี้ครับผม บรรยากาศครับ ของแต่ละมื้อครับ พ่อลือสิอัปเดตให้เบิ่งครับ แต่ละมื้อว่าเป็นจั่งใดจั่งใดนี่แหละครับผม การเคลื่อนไหวของเพิ่นครับ ก็ได้ 20 เท่าใดมื้อแล้วดอก พ่อลือก็ไล่บ่ถืก ตื่นก็ตื่นแค่ 7 นาทีนะครับ นี่จะตื่น ยังไม่ตื่น ดูแม่เขาแหละครับผม มันอยู่ที่แม่ครับ แม่จะเอาส้นเท้าครับ สะกิดอยู่บ่อยๆ ครับ นั่น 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 ดูดิครับ ดู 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 เอาเท้าสะกิดลูกอีกแล้ว ให้แม่พัก ให้ลูกพักผ่อนดิคุณแม่ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวผมก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็แม่ก็ว่าผมอีก ว่าผมดื้อวิ่งไปวิ่งมา เวลาผมหลับแม่ก็มากวนผม มีปากกระตุกนิกนิกนิกเตะ เอ้ย นั่น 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 ดูเท้าแม่นะครับ ดูขาหลังนะครับผม นั่น กินลูกอยู่ประจำครับผม ลูกเลยนอนบ่ได้เต็มอิ่มครับแม่ๆ เอ้ย อีกแล้ว นั่น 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 ว่าลูกเพิ่นอยากนอนไกลหน่อยหนึ่งครับ เพิ่นบ่ได้กวมครับ ก็เลยเป็นห่วงลูกหลายครับ แต่ว่ากลางคืนบ่ปานใดครับ แต่ว่ากลางเว็นห่วงแฮง นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม พ่อลือขอขอบคุณ ขอบคุณใจดีครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับ ทางช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ครับ กับน้องเพชรจ้าครับผม เลยสิอัปเดตให้เบิ่งครับผม เลยขอขอบคุณครับ พ่อๆ แม่ๆ ท่านใดครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปของทางเราครับ ช่องน้องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ ก็อย่าลืมครับ ก็เป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามครับผม ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านครับผม ครับ ปล่อยให้นอนตามสบายเลยครับผม ครับ สวัสดีครับ